สวัสดีกันในยามเย็นครับผม คลิปนี้จัดให้อีกหนึ่งข้อสงสัยไขให้อีกคำถามนั่นเองนะครับ มีสมาชิกถามมาเมื่อหลายวันก่อนแล้วแหละบอกว่า สิ่งที่ผมใช้ในการเกษตรเนี่ยนี่เลยครับที่เห็นอยู่ในมือผมนี่แหละ มันทำให้ใส้เดือนตายไหม ถ้าใส้เดือนตายหมายถึงว่าสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กอย่างอื่นก็น่าจะไม่สามารถดำรงชีพอยู่ได้นะครับ ที่เห็นที่ผมถืออยู่นี้ก็คือขี้เถ้าครับ แหล่งที่มาที่ผมได้จากสวนก็คือจากเตาถ่านนี่เลยครับ ที่กำลังโกยใส่ถุงพลาสติกนี่แหละ อย่างที่2ก็คือ จากกองไฟครับ เพราะว่าหน้าหนาวเนี่ยจะดังไฟผิงประจำก็ได้ประโยชน์ทั้งความอบอุ่น แล้วก็ได้ทั้งปุ๋ยชั้นดีเลยครับ หากมีคำถามว่าขี้เถ้าเนี่ยสามารถทำให้สิ่งมีชีวิตหรือว่าใส้เดือนตายไหมถ้าเรานำไปใช้นะครับ หลักๆที่ผมใช้ก็คือผมจะนำไปรองพื้นหลุม แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็คือขุดหลุมเตรียมไว้จะปลูกหรือไม่ปลูกก็ช่าง ผมก็จะไปรองพื้นหลุมไว้แบบนั้นก่อนนะครับ อย่างที่2ที่ผมใช้ก็คือผมจะนำไปโรยรอบโคนต้น ไม่ว่าจะเป็นพริกมะเขือทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับ ก็ใช้ในปริมาณที่พอเหมาะก็คือประมาณครึ่งกำมือประมาณนี้แหละ แล้วก็รดน้ำตามเพื่อสลายให้เกิดประโยชน์นะครับ อย่างที่3ที่ผมใช้ก็คือผมจะนำขี้เถ้าเนี่ยมาผสมน้ำนะครับ ก็คือทำให้ตกตะกอนแล้วน้ำส่วนที่ตกตะกอนเนี่ยมารดพวกว่านต่างๆ ไม้ประดับต่างๆที่ปลูกไว้นะครับ ก็คือเอาน้ำขี้เถ้าที่ตกตะกอนใส่แล้วเนี่ยสักประมาณครึ่งแก้วนะครับ มาผสมน้ำอีกสัก10 ลิตร ก็คือ1บัวรดน้ำประมาณนี้เอามารด ถ้าเอาน้ำขี้เถ้าเข้มข้นเลยเนี่ยมันอาจจะทำให้ใบไหม้ได้นะรดได้ทุกอย่างครับรดพริกรดไม้ประดับได้หมดเลย ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ มันก็ดกแล้วก็มีใบเขียวตลอดเลย แล้วขี้เถ้ามันมีอะไร องค์ประกอบหลักของขี้เถ้าก็คือโพแทสเซียมคาร์บอเนตครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในธาตุอาหารหลักเลย ที่พืชต้องการนะครับ แถมยังมีคาร์บอนอีกด้วย และคุณสมบัติหลักๆของขี้เถ้าเนี่ยก็คือจะมีความเป็นด่างนะครับ สามารถปรับสภาพดินที่มีความเป็นกรดให้สูงขึ้นได้ ให้มีค่า pH ที่เหมาะสม ถ้าหากว่าใส่ขี้เถ้าลงไปเนี่ย มันไม่มีความเป็นกรดนะครับ มีความเป็นด่าง ค่า pH ที่เหมาะสมในการเจริญเติบโตของพืชและสัตว์ในดินนะครับ ก็คือ 5.5 ถึง 6.5 เพราะว่าในสภาพดินทั่วไปที่ผ่านการใส่ปุ๋ย โดยเฉพาะปุ๋ยไนโตรเจน หรือผ่านฝนมาเนี่ย มักจะมีความเป็นกรดอยู่นะครับ หากเราเติมขี้เถ้าลงไป ก็สามารถไปปรับสภาพดินให้เป็นสภาวะที่เหมาะสมของสัตว์ทุกชนิดเลย พืชก็โตไวครับ เพราะฉะนั้นการใส่ขี้เถ้าเนี่ยไม่มีอะไรที่ทำให้สิ่งมีชีวิตอยู่ไม่ได้ครับ เพราะว่าไม่มีความเป็นกรดนั่นเอง แถมยังทำให้ดินดี ใต้เตาไฟผมเนี่ยงัดออกดูก็มีแต่ใส้เดือนนะครับ คลิปนี้เร่งด่วนนิดนึง ไม่ได้ถ่ายใส้เดือนให้ดู แต่ก็มีภาพประกอบเป็นดินนะครับ เพราะว่าใส้เดือนเนี่ยก็เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่เป็นเครื่องจักรสำคัญในทางเกษตรเลยก็ว่าได้ เป็นนักพรวนดินชั้นดี สวนผมก็เหมือนกัน ไม่ได้ใช้สารเคมีครับ ก็ใช้เฉพาะสิ่งที่มีอยู่รอบตัว ขี้เถ้าจากเตาถ่าน ขี้เถ้าจากกองไฟครับ ก็เอาไปรองพื้นหลุม อย่างที่บอกไป เอาไปรดนั่นรดนี่ มันก็งามดีครับ พริกก็ดกเต็มต้นเลย สรุปก็คือไม่ทำให้ใส้เดือนตายนะครับ ของดีมีประโยชน์ อย่าลืมหาใช้นะครับ เดี๋ยวนี้เขามีขายออนไลน์ด้วยนะ กิโลละไม่กี่บาท ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมผลงานกันมาตลอด สวัสดีครับ